หลับตาสูดลมหายใจในยามเช้า อยู่ในสายลมอากาศดีๆเติมด้วยเสียงเพลงที่อยากจะฟัง ก็ยิ่งชื่นใจจะขอมีความสุขจากนี้ลบเลือนวันเก่าไปสักที อะไรไม่ดีที่เคยพบเคยเจอ เป็นอดีตไปใจที่เคยเหนื่อยวันที่เคยเจ็บคงไม่จำเก็บไว้ ก็จะเริ่มใหม่วันใหม่ต่อจากนี้เริ่มใหม่เอาใหม่น่าจะดีเรื่องเก่าล้างมันให้ออกจากใจเลิกไปจำ ก็จะเริ่มใหม่วันใหม่ให้มันดีก้าวใหม่เดินใหม่อีกสักทีมีเช้าวันใหม่รอให้เริ่มใหม่ทำเรื่องราวใหม่ๆให้ดีๆ
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะมาติดตามกันในส่วนของจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นระดับน้ำท่วมสูงเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีข่าวดีเพราะว่าระดับน้ำนั้นเริ่มที่จะลดระดับลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งล่าสุดค่ะตอนนี้ทางจังหวัดอ่างทองเองมีระดับน้ำที่ลดลงนะคะอย่างต่อเนื่องซึ่งทางด้านของพ่อค้าราคาวัสดุก่อสร้างต่างๆมีการช่วยด้วยนะคะนั่นก็คือมีการลดราคาลงมาไม่มีการเพิ่มราคาขึ้นไปเพื่อที่จะเป็นการซ้ำเติมนะคะโดยสถานการณ์น้ำในจังหวัดอ่างทองในวันนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ก็มีบางพื้นที่ที่น้ำยังท่วมสูงอยู่โดยที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองก็ระดับน้ำยังอยู่ที่7เมตร50เซนติเมตรทีนี้มาในส่วนของทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะคุณวิศวะ
ครับ
ศศิสมิทค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้น้ำในจังหวัดอ่างทองเนี่ยลดลงมาระยะติดต่อกันมาหลายวัน ทั่วทุกพื้นที่แล้วนะคะแต่ว่าในบางพื้นที่เนี่ยน้ำยังคงสูงกว่าระดับตลิ่งอยู่ที่ประมาณ1เมตร50เซนติเมตรบางพื้นที่เนี่ยก็มี2เมตรเลยทีเดียวนะคะขณะนี้ค่ะระยะเวลาในการฟื้นฟูของจังหวัดอ่างทองก็เริ่มที่จะมีการเริ่มดำเนินการในส่วนที่ทำได้ก่อนนะคะเพราะว่าแผนฟื้นฟูเนี่ยในทุกส่วนราชการเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะฟื้นฟูเมื่อระดับน้ำนั้นลดลงมากกว่านี้แต่ว่ามีเรื่องที่น่ายินดีตรงที่คนไทยอย่างไรเราเข้าใจกันนะคะไม่มีการซ้ำเติมกันในส่วนของจังหวัดอ่างทองล่าสุดมีบรรดาพ่อค้าขายวัสดุก่อสร้างนะคะรวมตัวกันประมาณ57แห่งในจังหวัดอ่างทองก็ได้มีการลดราคาเป็นพิเศษให้กับผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยทุกรายในการที่จะเดินทางมาซื้อสิ่งของก็ขายกันในราคาปกติด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะเรามาอยู่กันในสายนะคะสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีอ่างทองคุณทวัฒน์ศรีสว่างสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่โรงเรียนสตรีอ่างทองเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับน้ำที่โรงเรียนสตรีอ่างทองนับตั้งแต่ท่วมมาตั้งแต่วันที่ 14 ผมนะครับ ถึงณวันนี้น้ำเกือบแห้งแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เกือบแห้งแล้ว แล้วตอนนี้ความเสียหายของโรงเรียนมากน้อยแค่ไหนคะ
เกือบแห้งแล้วครับ โรงเรียนที่เสียหายมากก็คือบริเวณพื้นโรงเรียนซึ่งมีเป็นพื้นปาเก้นะฮะโดยเฉพาะสนามบาสเกตบอลแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ โต๊ะเก้าอี้นักเรียนบางส่วนนะครับที่เก็บเทินแล้วก็ยังไม่พ้นน้ำครับ
ครับตอนที่น้ำท่วมนี่ท่วมถึงชั้นไหนของโรงเรียนครับผู้อำนวยการครับ
ค่ะ
ชั้นล่างของโรงเรียนทุกอาคารท่วมหมดเลยครับ
ชั้นล่างใช่ไหมครับ
ครับชั้นล่างของโรงเรียนทุกอาคารท่วมหมดครับ
อืม
แต่ไม่ขึ้นไปถึงชั้นสอง
น้ำในบริเวณโรงเรียนสูงประมาณ2 เมตรครับ
ประมาณ2เมตรด้วยกันนะครับแล้วช่วงที่ท่วมกับตอนช่วงที่น้ำลดเนี่ยมีการช่วยเหลือจากทางหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยเราบ้างไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ทางองค์กรท้องถิ่นนะฮะเทศบาลตำบลสารแดงได้อบจ.แล้วก็ได้ทางจังหวัดนะครับแล้วก็ทางป้องกันภัยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ได้ข่าวว่านักเรียนช่วยกันไปทำความสะอาดโรงเรียนกันอย่างแข็งขันเลยใช่ไหมคะท่านผอ
ครับตั้งแต่เมื่อวานน้ำเริ่มแห้งนะครับเด็กนักเรียน
ค่ะ
ครับ
ก็หลายร้อยคนนะครับ
ครับท่านผอครับ
ก็ไปช่วยกันทำความสะอาดครับวันนี้อีกจำนวนมากครับแล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับซึ่งจังหวัดมาจัด
ครับ
Big Cleaning Day ด้วยนะครับ
ครับท่าน
พรุ่งนี้คาดว่านักเรียนจะมาเป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีประชาชนมาร่วมด้วยครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของมาตรการการที่จะฟื้นฟูหลังน้ำลดทางโรงเรียนมีการเตรียมมาตรการอะไรไว้ไหมคะ
ครับ
หลังน้ำลดนี่ก็คงเน้นเป็นหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งต้นไม้ก็เสียหายไปเยอะนะครับส่วนในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเราเตรียมการไว้แล้วนะครับซึ่งอุปกรณ์รายการเรียนไม่เสียหายนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ในส่วนของคอมพิวเตอร์หนังสือต่างๆนี้คือยกเก็บขึ้นทันใช่ไหมคะ
ยกเก็บทันครับยกเก็บทันหมดครับ
อืม ค่ะ นอกจากนั้นค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ คาดว่าจะมีการเปิดการเรียนการสอนพร้อมที่จะให้บริการกับนักเรียนได้เมื่อไหร่คะท่านผอ.คะ
ครับเปิดเรียนวันที่ 15 นี้แน่นอนครับตามประกาศกระทรวงทันครับ
ค่ะ
ครับแล้วตอนที่เปิดนะครับเด็กนักเรียนกับครูอาจารย์ส่วนใหญ่ก็ขวัญกำลังใจก็คือจะต้องเหนื่อยท้อกันบ้างนะครับท่านผู้อำนวยการมีวิธีจะเรียกขวัญกำลังใจกลับคืนมาอย่างไรบ้างครับ
ครับผมครับคือเราก็ดีใจนะฮะว่าสตรีอ่างทองนั้นเป็นโรงเรียนที่มีความอบ ทั้งครูนักเรียนนะฮะเรื่องนี้คงทุกคนฝันดีหมดครับ
ค่ะ อืม
ครับทุกคนก็เข้าใจสภาพที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
เข้าใจสภาพที่เกิดขึ้นครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการธวัชศรีสว่างนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีอ่างทองนะครับก็ยืนยันว่าจะเปิดเรียนนะครับในวันที่
ค่ะ
15 นี้นะครับตามกำหนดเดิมต่อไปก็เด็กนักเรียนส่วนใหญ่กับครูอาจารย์ก็ช่วยกันนะครับเดี๋ยววันเปิดเทอมนะครับอาจจะยังไม่ได้มีการเรียนการสอนที่เต็มที่คงต้องไปนะครับตรวจสอบเรื่องของสิ่งต่างๆที่เสียหายไปนะครับต้องเคลียร์วัสดุอุปกรณ์อีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำแห้งเกือบหมดแล้วค่ะ
กว่าที่จะเข้าสู่สภาวะปกติได้นะครับหลายโรงเรียนอื่นๆที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแบบนี้ก็คงต้องทำในวิธีที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าน่ายินดีด้วยที่นะครับร้านวัสดุก่อสร้างหลายๆร้านด้วยกันในอ่างทองนั้นรวมตัวกันนะครับลดเรื่องของราคาสินค้าลงนะครับเพราะว่าคนไทยด้วยกันก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ